ห็ดหลินจือ สร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันไขมันพอกตับได้นะ เห็ดหลินจือเป็นราชาแห่งสมุนไพรจีน ที่ใช้เป็นยารักษาโรคมาอย่างยาวนานกว่า 2,000 ปีค่ะ เป็นสมุนไพรที่ปลอดภัย บริโภคในระยะยาวได้ สรรพคุณของเห็ดหลินจือก็คือ 1. เสริมภูมิคุ้มกันในร่างกาย เห็ดหลินจือมีสารไตรเทอร์พีนอยด์นิวคลีโอไทด์ที่ช่วยสร้างภูมิคุ้มกัน และทำงานร่วมกับเม็ดเลือดขาวในการต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอมค่ะ 2. ช่วยต้านมะเร็ง มีงานวิจัยพบว่าเห็ดหลินจือช่วยต้านการเติบโตของเซลล์มะเร็งเต้านม และอาจมีประสิทธิภาพในการรักษามะเร็งเต้านมได้ 3. ช่วยดูแลหัวใจและระบบไหลเวียนเลือด เห็ดหลินจือมีนิวคลีโอไทด์นะคะที่ช่วยสลายลิ่มเลือด จึงช่วยให้ระบบไหลเวียนโลหิตทำงานได้อย่างเป็นปกติบำรุงหัวใจและหลอดเลือด ยังบำรุงการสร้างเม็ดเลือดแดงได้อีกด้วยค่ะ 4. บรรเทาภาวะซึมเศร้า เห็ดหลินจือมีส่วนช่วยให้ผู้ที่มีภาวะอ่อนเพลีย มีอาการดีขึ้นได้ จึงอาจส่งผลต่อผู้ที่มีอาการซึมเศร้าด้วยค่ะ 5. ลดการสะสมไขมันในร่างกาย เห็ดหลินจือช่วยเพิ่มออกซิเจนในระดับเซลล์บำรุงตับจึงช่วยป้องกันไขมันพอกตับ ป้องกันการอุดตันของไขมันในหลอดเลือด ยับยั้งการสังเคราะห์คอเลสเตอรอล 6. ช่วยต้านอนุมูลอิสระ การกินเห็ดหลินจือมีผลต่อการบำรุงผิวชะลอความแก่ และช่วยให้การทำงานของระบบต่างๆ ในร่างกายมีประสิทธิภาพค่ะ หลินจือพลัสซื้อ 1 แถม 1 รีบเลยนะคะ